ทุกคนเป็นเหมือนกันไหมคะ เวลาที่เป็นสิวอะแล้วมันไม่หายสักทีหายยากเหลือเกินนะคะ การเกิดสิวซ้ำๆเนี่ยมันเกิดจากการที่ผิวของเรานะคะ มันเสียสมดุลนั่นเองทุกคน ซึ่งบนผิวของเราเนี่ยมันจะมีแบคทีเรียที่ดีแล้วก็แบคทีเรียที่ไม่ดีเนาะไอ้เจ้าแบคทีเรียที่ไม่ดีนี่แหละมันชื่อว่า P. acne นะคะ ซึ่งไอตัวนี้แหละคือตัวการเลยที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดสิวซ้ำๆนั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราต้องปรับสมดุลให้ผิวหน้าของเรานะคะ มีแบคทีเรียที่ดีนั่นก็คือ Postbiotic ตัวนี้เลยนะคะ ซึ่งตัวช่วยที่จะมาปรับสมดุลให้กับผิวของเรานะคะหยงแนะนำเป็นตัวนี้เลยยันฮี Pro Acno Marine Postbiotic ขวดนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะทุกคนปรับสมดุลจุลินทรีย์บนผิวเราได้ดีมากๆนะคะ ใช้แล้วนะคะจะช่วยลดการเกิดสิวทำให้ผิวชุ่มชื่นนะคะ ไม่ทำให้ผิวแห้งเลยนะทุกคน เสริมเกราะป้องกันให้ผิวแข็งแรงด้วย เราใช้ทุกวันเช้าเย็นเลยนะคะ คือตั้งแต่ใช้มารู้สึกว่าสิวมันลดจริงๆทุกคนจากที่เคยมีสิวอุดตันสิวอักเสบเยอะนะคะ คือถ้าใครที่เป็นสิวซ้ำๆแบบไม่หายสักทีอะเราว่าตัวนี้แหละยันฮี Pro Acne Marine Postbiotic ขวดนี้นะคะ ที่จะช่วยปรับสมดุลจุลินทรีย์บนผิวของเราได้ดีมากๆนะคะ ยังไงก็ไปลองใช้กันนะคะทุกคน